ช่วงโอโหบางกอกวันนี้เราขอพาไปชมบรรยากาศการฉลองแชมป์ของ
ติดตามชมชิงช้าสวรรค์กันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะกับช่วงนี้นะคะ
Champ of the Champ ปีที่
เรายังคงอยู่ในบรรยากาศของการฉลองแชมป์
4 ที่ฮ่องกงเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
โอ
อยู่นี้่
อัมพวัน Champ of the Champ นะคะ
อัมพวัน ถูกต้องแล้วค่ะ
จริง ๆ แล้ววันนี้ช่วงนี้ที่เราจะนำเสนอเนี่ย เฮ้ยแล้วมันจะโอ้โหบางกอกไงอะ
อ๋อใช่ใช่ปกติต้องไปถ่ายเบื้องหลังโรงเรียนนี้เจอกับโรงเรียนนี้เขามีอะไรมาแข่งเขาไม่มาขันกันบ้าง
ฮะ
อ้าว
แล้ววันนี้อะไรกันคะ
วันนี้ก็ทำไมล่ะคะเราก็ไปดูเบื้องหลังเหมือนกันแต่เป็นเบื้องหลังภาพของน้องๆที่อยู่ที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์
เอาเห็นไหมงง
นี่มีกล้องตามไปถึงต่างประเทศเลยเหรอ
แน่นอนที่สุดเลย
น้องๆเขาไปกัน40ที่นั่ง
อือหือ
แล้วก็ทีมงานนี่ยังซื้อบัตรซื้อตั๋วเครื่องบินตามไปเองจริงๆมันเป็นตั๋วพวกเราไอ้ทีมงานตากล้องมันขโมยไป
แย่งไป
ตามไปถ่ายน้องเขามาเนี่ย
เหรอ อย่ามัวช้าอันนี้ก็โอ้โหบางกอกไม่ได้สิอย่างนี้
อยากเห็น ไม่ได้ดิ
แน่นอน
ต้องบอก
โอ้โหฮ่องกง
เอา
ได้ไหมทำได้ไหม
ได้
ซ้อมก่อนไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะเอาจริงเลยนะ
คุณผู้ชมพร้อมไหมคะคุณผู้ชมพร้อมไหมคะ
เอา
พร้อมค่ะงั้นเราไปชมกันเลยนะคะกับ
ถ้าพร้อม
โอ้โห
ฮ่องกง
มากันแล้วครับ มากันที่โรงเรียนอัมพวันกันก่อนเลยครับ น้องๆนักดนตรีก็เตรียมตัวเต็มที่ครับนี่ครับแหมเรียกว่าเช้ามืดครับ ผู้ปกครองก็มาส่งกันน่าดูครับอ้าวเอ๊ะนี่ใครกันล่ะครับเนี่ย อ้าวน้องปิ๊กของเรานี่เอง โอ้โดนเพื่อนแซวครับว่ามาสาย สงสัยจะแต่งตัวนานใช่ไหมล่ะครับน้อง เมื่อได้เวลาครับน้องๆก็ขึ้นรถบัสเตรียมตัวไปที่สนามบินสุวรรณภูมิแหมดูสีหน้าสดใสกันน่าดูครับ มาถึงแล้วครับนี่ครับ โอ้โหแต่ละคนสดชื่นครับ เตรียมพบกับความสุขและความสุขสนานกันเต็มที่เลยนะครับ อ้าวก่อนไปชักรูปกันสักหน่อยเฮ้ แหม่แต่ละคนนี่รอยยิ้มเพียบครับ และนี่ใครครับเนี่ย โอ้แฟนคลับครับ นี่น้องปิ๊กของเราขอถ่ายรูปสักหน่อยครับอ้าวยิ้มแช็คโอ้โหได้เจอตัวจริงมันเป็นวันนี้แหละครับ นี่ก็เจออีกแล้วครับแฟนคลับของน้องปิ๊กครับ แม่สวยสูสีครับไม่รู้ว่าใครปิ๊กไม่รู้ว่าใครเป็นใครกันแน่ครับหลังจากนั้นก็เดินทางขึ้นเครื่องบินครับแม่บรรยากาศตอนนี้เอาละครับ เครื่องบินเริ่มขึ้นแล้วครับมับเข้าไปครับโอ้โห ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจเลยนะครับเนี่ย โอ้คนนี้ถึงกับซบหน้าเลยนะครับไม่กล้ามองครับท่าทางจะกลัวแล้วสิท่า บ้างก็ฟังเพลงไปครับเล่นเกมกันไปแล้วก็ถึงเวลาอร่อยครับ มาถึงแล้วครับสนามบินที่ฮ่องกงครับน้องๆก็เตรียมตัวกันเต็มที่ครับนี่มากันที่แรกครับ ภัตตาคารครับโอ้โหอาหารของเรานี่เรียกว่าน้องๆนี่สบายนะครับกินกันอย่างอร่อยนะครับ อะไรครับเนี่ยที่ฮ่องกงก็มีแบบนี้ด้วยเหรอครับ เอ๊ะมันคุ้นๆนะครับน้องอะไรเอ่ยครับ
เป็นไงบ้างจ้าวันนี้รสชาติอาหาร
อร่อยค่ะ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำพริกของพี่ส้มที่พี่อูเอามาค่ะ
อ๋อที่แท้ก็น้ำพริกส้มเช้งสามช่านี่เองแหละครับแหมขาดไม่ได้เลยนะเนี่ย
ตอนนี้เราหลุดออกจากเกาะลันเตาและเข้าสู่ตัว เกาะ เกาลูนค่ะ
อ้าวขึ้นรถเดินทางไปเที่ยวกันต่อนะครับจะไปไหนดีล่ะเนี่ย มาถึงชายหาดน้ำตื้นครับพร้อมนมัสการองค์เจ้าแม่กวนอิมและเทพเจ้าต่างๆเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนออกเดินทางไปเที่ยวกันต่อนะครับ มากันที่ Avenue of Star เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของฮ่องกงนะครับสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่ดาราภาพยนตร์และผู้คนในวงการดังๆทั่วไป อ้าวแชะรูปกันหน่อย จากนั้นเราก็เดินทางขึ้นรถบัสไปกันต่อครับจะไปไหนกันล่ะเนี่ย และแล้วเราก็มาถึงที่เซินเจิ้นครับ
พวกเราก็อยู่ที่ Window of the World นะคะ เมืองจำลองที่เซินเจิ้นนั่นเอง
โอ้โหนี่นะครับปารีสเซินเจิ้นนะครับวัดพระแก้วก็มีครับแล้วก็ยังมีสถานที่ดังๆทั่วโลกเยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับ จากนั้นก็มาชมการแสดงแสงสีกันที่ฮ่องกงนะครับเป็นไงล่ะครับสวยงามยิ่งใหญ่ตระการตาน่าดูจำเอาไปใช้บ้างก็ได้นะครับ จบภารกิจวันนี้ก็เข้าพักกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับแหม่น้องครับน้องสบายไปหรือเปล่าครับ อ้าวแล้วห้องนี้เกิดอะไรขึ้นครับนั่น โอ้โห
ผมจะว่ายน้ำหรือไงเนี่ย
แม่มีแซวครับลักษณะจะเปิดน้ำมากเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช้ห้องน้ำเป็นไหมเนี่ย
เพื่อนมีแซวครับ เดี๋ยวดูเขาแก้ตัวนะครับ
ให้เพื่อนฝากเปิดให้อ่ะเพื่อนมาลืมดูอ่ะ
อ๋อเพื่อนลืมปิดหรือตัวเองเปิดเองครับน้อง
เปิดด้วย เปิดด้วยถ้าเป็นจริงต้องเปิดให้ดู
เพื่อนให้ทดลองเปิดดูครับน้องครับเขาให้เปิดฝักบัวครับไม่ได้เปิดน้ำใส่อ่าง
ดึงนะดึงลงนะ
เดี๋ยวดูครับเพื่อนเข้ามาช่วยครับมาบเข้าไปครับโอ้โห
จริงๆแล้วรู้อยู่แล้วหรือว่าไง รู้อะ ดูพี่ดูหน้าดูหน้า
โอ้น้องครับหลังแดงหมดแล้วยอมรับไปเลยครับว่าเปิดไม่เป็น และเช้านี้เรากำลังจะออกเดินทางไปที่นี่ครับดิสนีย์แลนด์อันนั้นแอนโอ้โหแชะรูปกันก่อนครับแหมน้องๆที่นี่ชอบถ่ายรูปกันมากเลยครับสถานที่ท่องเที่ยวเครื่องเล่นมากมายและนี่คือขบวนพาเหรดของดิสนีย์แลนด์ครับ ดูครับนี่อาจารย์ครับมันใหญ่ครับโอ้โหออกลีลาน่าดูครับเนี่ย <laughs> อ้าวลุย น้องๆก็จะย่อยนะครับนี่ครับแหมเหล่าบรรดาขบวนพาเหรดเดินกันมามากมายครับเป็นตัวการ์ตูนดังๆทั่วโลกครับ นี่ Little Mermaid ครับ มินนี่เมาส์ก็มา โดนัลด์ดัก กูฟี่ แล้วก็ น้องครับอันนี้ไม่ใช่นี่ครับนี่ มันต้องแบบนี้ครับสนุกสนานกันเต็มที่ครับอาจารย์ก็มันกับเขาด้วย ต้องบอกว่าการมาในครั้งนี้นี่คุ้มค่ากับที่เหนื่อยมาทั้งปีนะครับน้องๆโรงเรียนอัมพวานอ้าว
ค่ะพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยนะคะ วันนี้ก็ได้มาถึงที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณบริษัทเวิร์คพอยท์รวมไปถึงรายการชิงช้าสวรรค์แล้วก็ชุดนักเรียนตาช้างแมมมอสที่ได้ให้พวกเรามาเที่ยวในวันนี้นะคะ พวกเราอัมพวันโอ้โห
เอาละครับตอนนี้เราพักกัน